สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอสโคมองสี่แข้งผีอาจจะไม่เข้ากับสไตล์อโมริมในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยการนี้ทางด้านของพอลสโคอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะตั้งคำถามว่ามาคาร์บรัดฟอร์ด อาริอันโดกานาโช ติโกดาโรดและก็นุสแซมาซารุยว่าจะเข้ากับสไตล์การเล่นของรูเบนอโมริมในครั้งนี้หรือไม่ โดยกุนซือในวัย สามสิบเก้า ปีเตรียมที่จะเข้ามารับงานคุมปีศาจแดงในช่วงเบรกทีมชาติ โดยการมาของเขาอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบการเล่น เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นถนัดการเล่นแบบ สาม เซนเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น สาม สี่ สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง หรือว่า สาม ห้า สอง ซึ่งทางสโคมองว่ามีผู้เล่นหลายคนที่อาจจะไม่เข้ากับระบบนี้มีนักเตะ สาม หรือว่า สี่ คน โดยเฉพาะผู้เล่นแนวรุกที่ต้องเล่นในมุมที่น่าเกลียดแบบนี้ เขาจะทำให้นักเตะเหล่านั้นเล่นในแนวทางนั้นอย่างแน่นอน สโคก็ได้กล่าวกับด้านของ ที เอ็น ที Sport เราเนี่ยพูดถึงแบ็กสามคน ในทีมมีเซนเตอร์ หก คนให้เลือกใช้งาน เขามีมิดฟิลด์ตัวกลาง สอง คนก็คือกาเซเมโรและก็อูกาเต ปัญหามันอาจจะอยู่ที่วิงแบ็กซ้าย เขาจะต้องให้ปีกลงมาเล่นช่วยอะไรหรือเปล่าไหม ถ้าเขาต้องการแบบนั้น ผมไม่แน่ใจนะว่าแบรดฟอร์ดกับกาดาโชจะเป็นตัวเลือกที่ใช่ไหมสำหรับของบริเวณ เขาต้องการวิงแบ็กอย่างดาโร่และก็ทางด้านของมาซาราอุยที่อาจจะเล่นได้ดีในเกมรับอยู่บ้าง แต่ไม่ดีมากมายอะไรนักเมื่อต้องไปลุยไปข้างหน้าต่อไป ตอนนี้มีผู้เล่นเบอร์ สิบสอง คนบรูโน่คือหนึ่งในนั้น และผมเชื่อว่าแมนูเองนั้นก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีกว่า หากว่าขยับขึ้นไปสูงหน่อย ซึ่งก็เหมาะกับเขามากกว่าในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ พอสโคก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้โอซีเมนย้ำชัดอยู่ที่กาลาตาซารายจนจบซีซั่นนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งวิกเตอร์โอซีเมนนะครับผมกองหน้าตัวยืมของกาลาตาซารายเองนั้นยืนยันแล้วว่าจะไม่ย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวและก็จะเล่นในตุรกีไปจนจบฤดูกาลโดยแข้งทีมชาติไนจีเรียนั้นตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาโดยมีเชลซีกับอาร์เซนอลสองทีมดังจากอังกฤษที่สนใจแต่ว่าด้วยค่าฉีกสัญญามหาศาลทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นจนสุดท้ายแล้วต้องไปเล่นกับทีมดังแดนไก่งวงในครั้งนี้ด้วยสัญญายืมตัวแม้ว่าจะมีกระแสเรื่องการย้ายทีมกลับมากันอีกครั้งช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่ว่าทางด้านของโอซีเมนเองนั้นยืนยันว่าจะอยู่ค้าแข่งกับทางด้านของกาลาตาซารายยาวไปจนถึงซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะผมอยู่ที่นี่ฐานะนักเตะของกาลาตาซารายโอซิเมนได้กล่าวหลังทำไปสองประตูช่วยทีมเปิดบ้านชนะสเปอร์ไป สามต่อสอง ในยูโรปาลีกนับตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ทั้งแฟนบอลและก็สโมสรผมได้เห็นนะว่าสโมสรแห่งนี้เป็นเหมือนกับครอบครัวใหญ่พวกเขาปฏิบัติต่อผมที่ดีและครอบครัวของผมอย่างดีเยี่ยมเป็นเรื่องสำคัญ ที่ต้องทุ่มสุดตัวเพื่อทีมยามลงเล่นในครั้งนี้ผมเห็นเขาลือกันมากมายที่บอกว่าผมเนี่ยออกจากสโมสรในช่วงเดือนมกราคมผมขอยืนยันตรงนี้ว่าผมเองนั้นอาจจะอยู่กับทีมต่อไปจนจบฤดูกาลผมไม่รู้นะว่ากาลาตาซารายเนี่ยกับนาโปลีนั้นอาจจะมีการเจรจาอะไรกันบ้างไหม หากว่าพวกเขาเนี่ยมาหาผมและบอกว่ามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ผมจะพิจารณาอย่างแน่นอนในครั้งนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ผมโฟกัสกับทีมผมมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่สโมสรวางเอาไว้และผมเองนั้นอยากจะทุ่มเทเพื่อจะให้แน่ใจนะว่าเรานั้นจะคว้าแชมป์ลีกในครั้งนี้ได้และเราเองนั้นก็สามารถจะไปได้ไกลไกลจุดยูโรป้าลีกเราสามารถที่จะคว้าแชมป์ได้เพราะว่าเรานั้นมีทีมที่ดีดังนั้นผมมีความสุขมากเลยนะที่อิสตันบูลนี่คือสโมสรที่เรียกว่าเป็นความน่ามหัศจรรย์ใจ สำหรับผมแล้วมันสำคัญมากที่จะมีความกับการเล่นฟุตบอลในตอนนี้ผมต้องทำอะไรหลายอย่างเพื่อตนเองและครอบครัวและแน่นอนเพื่อสโมสรแห่งนี้ผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ขอพูดหน่อยก็แล้วกันป็อกบาพูดถึงนักเตะที่เรียกว่าเก่งที่สุดในโลกในเวลานี้นั่นเองนะ โดยทางด้านของปอลป๊อกบามิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสได้พูดถึงนักเตะที่เรียกว่าดีสุดในโลกนะฮะในเวลานี้ในระหว่างที่พูดคุยกับทางด้านของไอโชสปีดยูทูบเบอร์ชื่อดังโดยแข้งจากทางด้านของจูเวนตุสยังอยู่ในระหว่างโทษนะฮะจากทางด้านของการตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านซึ่งเจ้าตัวนั้นใช้เวลาช่วงนี้มีการพูดคุยกับไอโชสปีดยูทูบเบอร์คนดังที่รู้จักกันในแวดวงลูกหนังในขณะนี้เมื่อถูกถามนะว่าเขาจัดให้ใครเป็นผู้เล่นที่เรียกว่าดิสในโลกป็อกบาตอบว่าบอกตามตรงเลยนะฉันคิดว่าจะเลือกวินิสหรือว่าวินนี่เขายอดเยี่ยมและเขาก็ยอดเยี่ยมมากจากนั้นก็พูดต่อไปอีกนะว่าแต่ว่าทางด้านของฝั่งฮาแลนด์นั้นก็สมควรที่ได้รับเช่นเดียวกันส่วนแฮร์รี่เคนนั้นก็ทำประตูได้เรื่อยๆในครั้งนี้นอกจากนี้ป็อกบายังพูดถึงปรามีนยามาลบอกว่าตอนนี้เขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยในศึกยูโรเนี่ยเขาลงเล่นและก็แสดงผลงานชั้นยอดออกมาเขายังคงเด็กมากและก็คว้าแชมป์ได้เขาเป็นดาวรุ่งที่เรียกว่าดิสในโลกให้เวลากับเขาอีกสักหน่อยก็แล้วกันในช่วงหลายเดือนและนายลองนึกภาพดูนะว่าเขาได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกในปีนี้สิเขานิ่งมากเลยนะเขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเขายังมีการบ้านอยู่เลยนะแต่ผมเป็นนะว่างานนี้พอบอกบ้านนะฮะก็บอกได้เลยนะว่าวินิซิอุสเนี่ยเป็นแข้งขวัญใจของเขาในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสโคผิดหวังผลงานของราสมุสฮอยลุน โดยงานนี้ทางด้านของพอสโคนะฮะยอมรับเลยนะว่าตัวเองนั้นรู้สึกนะครับผมผิดหวังจากผลงานโดยรวมของราสมุสฮอยลุนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงเองก็เปิดรังชนะ พี เอ โอ เค ไป สองต่อศูนย์ ศึกยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยตอนนี้แมนยูมีทั้งหมด หก แต้มเต็มจากการลงสนาม สี่ นัดรวดนะฮะ ซึ่งหลังจบเกมนะผมสโคอดีตกองกลางตำนานของแมนยูให้ความเห็นเกี่ยวกับผลงานของรัสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กที่ไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดกันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยมีจังหวะหนึ่งที่ พี เอ โอ เค ดูอันตรายหลังจากที่แมนยูทำประตูขึ้นนำแต่พวกเขาคุมเกมส่วนใหญ่ได้ดี ผมไม่พอใจกับการผลทำผลงานของรัสมุสฮอยลุนเลยนะ ผมคิดว่าเขาจะพัฒนาและก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเมื่อเขาได้รับความไว้วางใจจากโค้ชที่เชื่อมั่นในตัวเขา ผมไม่ได้บอกว่าบรูซฟานิโตรอยไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเขานะ ซึ่งฮอยลุนเองนั้นก็โดนวิจารณ์ผลงานอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงซีซั่นนี้ทำได้เพียงแค่ สอง ประตูจากการลงสนาม สิบเอ็ด เกมในครั้งนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรทางด้านของบรัสซุสฮอยลุนจะกลับมาฟอร์มโหดอีกครั้งได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบรุษนะฮะขอโฟกัสเกมส่งท้ายกุนซือผีในช่วงอาทิตย์นี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งบรุษฟานิโตรอยรักษาการกุนซือของแมนยูเผยว่าตนเองเคยขอโฟกัสกับการทำงานฐานะนายใหญ่สโมสรวันอาทิตย์นี้ส่วนเรื่องหลังจากนั้นไว้มาดูกันต่อไป โดยปีศาจแดงเองก็เปิดรังชนะ พี เอ โอ เค ไป สองต่อศูนย์ ศึกยูโรปาลีกณเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยตอนนี้แมนยูเองนั้นมีทั้งหมด หก แต้มนะฮะ จากการลงสนาม สี่ นัด หลังจบเกมล่าสุดทางด้านของ ที เอ็น ที Sport ไม่พลาดโอกาสในการสอบถามเกี่ยวกับการคุมทีมนัดสุดท้าย ตำแหน่งของรักษาการหัวหน้าโค้ชของทางด้านของฟานิโตรอย โดยทางด้านของแมนยูก็เตรียมที่จะรับมือกับด้านของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะคว้าผลการแข่งขันมาครองให้จงได้ ผมก็แค่มีความสุขกับผลงานที่นักเตะนั้นทำออกมาเท่านั้นเองนะกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้ก็ได้กล่าว โดยผมสนุกไปกับมันมากจริงๆนะ แต่เกมช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่แตกต่างกันออกไป ผมให้ความสำคัญความสำคัญและก็ความใส่ใจกับมันมากโขในขณะนี้ ดังนั้นยังไม่คิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากนี้อย่างแน่นอนนะ ทางนี้ทางด้านของทางฟานิโตรอยนะฮะก็ออกมายืนยันกับทางด้านของทางตนเองเลยว่าจะเตรียมที่จะหารือโรเบนอาโมริมเกี่ยวกับอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสจะรับงานอดีตกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์เข้ามาเป็นทีมงานในครั้งนี้ได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ